สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดที่รับชมทางช่อง YouTube มองหุ้นกับไข่นุ้ยนะครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองห้าหกสี่ ครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ตลาดเปิดดีแต่ปิดแดง นะครับ ก็เปิดมาเช้าก็เขียวดูดีหลายคนก็ได้ take profit กันไปนะครับส่วนตกบ่ายมาแดงแดงแดงสรุปวันนี้ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองสาม จุดนะครับ ลบมา หนึ่งจุดเก้าศูนย์ จุดนะครับ ก็ ติดลบลงมานิดหน่อยนะครับ หลุด หนึ่งพันหกร้อย ลงมาวันนี้ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับกับหุ้นที่เพื่อนๆสอบถามกันมานะครับ รายวันนะครับ กรอบการเล่นและก็แนวโน้มทิศทางของหุ้นตัวแรกนะครับ มาดูกันเลยครับ พี ที ที จี ซี วันนี้ก็ นี่นะครับ อย่างที่เห็น แดงมาเลย โอเค โอ้โห oversold แล้วนะครับ อยู่ในโซน oversold ตอนนี้ก็มีลุ้นเด้งได้นะครับผม กรอบการเล่นพรุ่งนี้ก็ขอใช้ตัว doji ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ กับ อ่า ห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ครับ กรอบการเล่นตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ครับ ถ้าหลุดก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน แต่ถ้าขึ้นมาแล้วผ่าน ห้าสิบแปดจุด ห้าศูนย์ ได้นะครับ แนวต้านแรกอยู่ที่ตรงนี้ครับ แก็บบนที่บริเวณ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ แนวต้านถัดไปก็จะเป็นบริเวณนี้ หกสิบจุดสองห้า นะครับ หกสิบจุดสองห้า แล้วก็ ขึ้นไป บริเวณนี้ครับ หกสิบสองจุดห้าศูนย์ อ่า เท่านี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าหลุดก็จบนะครับสำหรับ พี ที ที จี ซี นะครับ แนวโน้มก็อย่างที่เห็นครับ ทิ้งดิ่งอยู่ครับตอนนี้ แต่ อาร์ เอส ไอ ส่งสัญญาณ Oversold แล้วอาจจะมีการออกข้างแล้วก็ ค่อยไต่ระดับขึ้นนะครับผมสำหรับ พี ที จี ซี นะครับ ตัวต่อไป เอส ซี ซี ปูนใหญ่เป็นไงมั่งวันนี้ก็ เหมือนกัน เทกระหน่ำ Summer Sale ลงมาตรงนี้ แนวรับอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ก็เหมือนประหนึ่งว่า จ่อแนวรับแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ สี่จุด ศูนย์ แปด นะครับ สี่จุดศูนย์แปด ถ้าไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดก็ลุ้นที่ กรอบบนก็เอาเป็นโดจิตัวนี้นะครับ สี่จุดสองศูนย์ นะครับ สี่จุดสองศูนย์ ถ้า แกว่งก็พรุ่งนี้ก็ดูในกรอบนี้เป็นหลักนะครับ ลงมา สี่จุดศูนย์แปด เอาอยู่ไหม ถ้าเอาอยู่เด้งๆขึ้นไปแนวต้านก็จะเป็น สี่จุดสองศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็ นี่ครับแนวรับ สามเก้าห้า นะครับ สามเก้าห้า สี่ศูนย์แปด เอาไม่อยู่หลุดมาก็จะกลายเป็น สามเก้าห้า เลย ตรงนี้ก็ไข่นุ้ยมองว่าถ้าจะ อยากจะเก็บนะครับ ก็ต้องรอว่าตรงแนวรับแถวเนี้ย สี่ศูนย์แปด เนี่ย ย่ำย่ำย่ำไม่หลุด แล้วก็เริ่มมีวอลลุ่มเข้า มีแรงซื้อเข้ามาก็ถึงจะเก็บได้นะครับ แต่ถ้าหลุดจริงๆก็ ต้องปล่อยก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ภาวะตลาดก็ไม่น่าที่จะ เก็บไม่เหมาะต่อการถือรันสักเท่าไหร่นะครับผม เอส ซี ซี ครับ ตัวต่อไป คอตโต้วันนี้ก็ร้อนแรงใช้ได้นะครับ คอตโต้ก่อนที่จะโดนเทขายกลับลงมา นี่ครับ ขึ้นมาถึงนี่ฮะ สองจุดหกแปด แล้วก็พรวดลงมา กรอบการเล่นพรุ่งนี้แนวต้านที่ตรงนี้ สองจุดห้าแปด แนวรับที่นี่เลยครับแท่งนี้ ตอนนี้ปิดอยู่ที่ สองจุดห้าสอง นะครับ ก็กรอบเลือกทาง สองจุดห้าแปด สองจุดสี่หก ครับ ถ้าเลือกขึ้นบนผ่าน ห้าแปด ได้ ก็จะไปเจอ เจ็ดหก ครับ ลุ้นไปไกลๆเลยนะครับ แต่ถ้าหลุด สี่หก นะครับ ถ้าหลุด สี่หก ก็กรอบล่างนี้เลยครับ เก็บนะครับ สามสอง นะครับ เอากรอบแค่นี้ก่อน ให้เขาเลือกทางก่อนนะครับ ถ้าเลือกขึ้นผ่าน ห้าแปด ได้ก็ไป เจ็ดหก ผ่าน เจ็ดหก ก็เป็น นิวไฮ ไปครับ คอตโต้ ตัวต่อไป สิรินะครับ สิริ สิริวันนี้ก็เหมือนกันครับ โดนเทขายลงมาเช่นกัน พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ แนวต้านก็เป็นไฮนี้นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ พรุ่งนี้ หนึ่งจุดสี่สี่ เป็นแนวต้าน แนวรับก็ตรงนี้ครับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ครับ ตอนนี้ปิดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า ถ้าลงมา สามหนึ่ง เอาอยู่ ย่ำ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  แล้วยกขึ้นไปได้ก็ค่อยหาจังหวะเข้านะครับ เป็นต้านถัดไปก็จะเป็น หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วก็เป็น ไฮเก่าที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับ กลมๆครับ ครับ กรอบการเล่นนะครับ ถ้าหลุด อ่า หนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็ลงมานี่เลยครับ สองสาม เลย ดูว่าจะย่ำฐานไหม จะรับอยู่ไหม จริงๆก็ถ้ามีของก็ ควรจะคัดล้อตั้งแต่แถวนี้นะครับ สามหนึ่ง ครับ ส่วน ใครที่รอจังหวะจะเข้าเก็บนะครับ ส่วนใครที่รอจังหวะเข้าเก็บก็รอดูว่าย่ำเอาอยู่ไหม ถ้าหลุดก็มาย่ำกรอบล่าง ค่อยว่ากันนะครับ ตลาดก็ อย่างว่าครับ ตอนนี้เอาแน่นอนไม่ได้นะครับ ตัวต่อไป บี ดี เอ็ม เอส อ่า วันนี้ดูดีครับ บี ดี เอ็ม เอส หลังจากที่ชะลอตัวนะครับ ขึ้นมาตลอดแล้วก็ overbought นะครับ ก็ชะลอตัว ผ่อนคลาย overbought ลงมาหน่อยหนึ่งวันนี้ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับ ยืนอยู่บนแนวต้านพอดีนะครับ ตอนนี้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ กรอบล่างก็แนวรับก็ตรงนี้ครับ ยี่สิบสองจุดแปดศูนย์ เอากรอบเล็กๆตรงนี้เลยเลือกทางนะครับ ถ้าไปต่อก็เป็น new high แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด อ่าถ้าจะมีแนวรับแรกอยู่ที่ตรงนี้ ยี่สิบสองจุดห้าศูนย์ รับถัดไปที่ นี่ครับ ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ ครับ นะครับ ก็ลุ้นครับ ลุ้นให้ไปต่อได้นะครับ พรุ่งนี้ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้า break high ขึ้นไปได้ก็เป็น new high ไปต่อครับผม บี ดี เอ็ม เอส ตัวต่อไป iNet iNet โอ้ สวยนะครับเนี่ย break high ขึ้นมาได้ นี่ครับ high ตรงนี้นะครับ สี่จุดสองศูนย์ ตอนนี้ สี่จุดสองศูนย์ จากเดิมเป็นแนวต้าน ตอนนี้กลายเป็นแนวรับแล้วนะครับ ราคาปิดอยู่ที่ สี่จุดสองแปด ครับ ถ้าผ่าน ถ้าไปต่อนะครับ ไม่ไม่ย่อไม่หลุดนะครับ ไปต่อได้ก็แนวต้านถัดไปก็จะเป็นที่ สี่จุดสามสอง สี่จุดสี่สอง แล้วก็ไฮบนเลยครับ สี่จุดห้าสอง ครับ นะครับ เล่นกรอบนี้นะครับ พรุ่งนี้ สี่จุดสองศูนย์ เป็นแนวรับนะครับ ถ้าไม่ลงมาแล้วผ่านไปต่อนะครับ สี่จุดสามสอง แนวต้านถ้าทะลุได้ก็ สี่จุดสี่สอง สี่จุดห้าสอง อาร์ เอส ไอ หกสิบเอ็ด ยังมีพื้นที่ให้วิ่งครับผม ยังลุ้นได้นะครับ iNet ครับ ตัวต่อไป พี เค พัดกล โอ้ย ปีดเลย ปีดแบบนี้เป็น New High นะครับ ตอนนี้ แนวรับนะครับ ถ้าย่อแนวรับจะอยู่ที่ สองจุดห้าแปด นะครับ แต่ถ้าไปต่อก็เป็น New High ต่อไปครับผม พัดกลก็เทรนก็โอเคนะครับ Break High ได้นี่ ถือว่ามีมีแรงใช้ได้เลย พอตัวเลยนะครับตัวนี้ ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับ ตัวต่อไป บ้านปู บ้านปูก็ก่อนหน้านี้ก็ร้อนแรงมานะครับ ร้อนแรงมาก็ต้องพักเครื่องกันหน่อยนะครับ overbought ไปเรียบร้อยนะครับ ก็พักเครื่องกันหน่อย วันนี้ก็หย่อนกำลังลงมานิดนึงนะครับ แนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณนี้ครับ สิบห้าจุดสองศูนย์ แนวต้านที่ใกล้ที่สุดก็ตรงนี้ครับแก็บบน สิบห้าจุดหกศูนย์ กรอบเลือกทาง สิบห้าจุดสองศูนย์ สิบห้าจุดหกศูนย์ ครับ ถ้าเลือกขึ้นนะครับ ถ้าเลือกขึ้นเบรกขึ้นไปได้ก็จะเจอแนวต้านที่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าหย่อนลงมาแล้วหลุดนะครับ ถ้าหลุดแนวรับถัดไปก็ บริเวณนี้ครับ สิบสี่จุดเก้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ถ้าลงล่างก็หลุดก็ปล่อยแล้วครับ ไม่ต้องไปยุ่งแล้ว รอให้สร้างฐานรอบใหม่แล้วค่อยว่ากันครับผม บ้านปูก็ยังยังมีลุ้นนะครับ ไอ ไอ ตอนนี้อย่างน้อยท่านก็ยกไฮยกโลนะครับ แต่ดูพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ว่าจะเปิดในไปทิศทางไหนเลือกไปทิศทางไหนนะครับ ตัวต่อไป อาร์ ซี แอล โอ้ อาร์ ซี แอล วันนี้ Regional Container ก็หลุดนะครับ หลุด หลุดแนวรับที่บริเวณนี้ แนวรับนี้ก่อนแล้วกัน อ่า ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ตอนนี้ปิดอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ หลุดแนวรับแล้วนะครับ แล้วก็ ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ก็เป็นแนวต้านนะครับผม พรุ่งนี้รอดูนะครับว่าเขา จะ เอายังไงนะครับ แนวรับถัดไปจะอยู่ที่บริเวณนี้ครับ ห้าสิบจุดสองห้า นะครับ ตรงนี้เป็น ห้าสิบจุดสองห้า ถ้าผ่านขึ้นไปได้ ถ้าผ่าน ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปได้ แนวต้านแรกก็ตรงนี้ครับ หกสิบจุดสองห้า นะครับ หกสิบจุดสองห้า แล้วก็จะเป็น อ่า หกสิบสี่จุดห้าศูนย์ ผ่านได้ต่อก็เป็นนิวไฮไป แต่ดูอาการแล้ว น่าจะย่อครับ แนวโน้มน่าจะย่อ ดู ห้าสิบจุดสองห้า นะครับ ว่าแนวรับจะเอาอยู่ไหมนะครับผม อาร์ ซี แอล ตัวต่อไป ไอ อาร์ พี ซี ไอ อาร์ พี ซี ลงมาย่ำแนวรับที่บริเวณนี้ นะครับ สามจุดแปดศูนย์ แล้วก็ยกตัว ขึ้นมาตอนนี้ก็ปิดแกลบนะครับ ปิดแกลบไปเรียบร้อย แต่ปิดแล้วก็ย่ออีก ก็ ใช้แนวรับเดิมนะครับ สามจุดแปดศูนย์ แนวต้านก็เป็นแกลบบนตรงนี้ สามจุดเก้าศูนย์ กรอบเลือกทาง สามจุดแปดศูนย์ สามจุดเก้าศูนย์ ถ้าพรุ่งนี้ เปิดมาแล้วผ่าน สามจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าขึ้นไปได้ แนวต้านที่จะเจอ ก็จะมีแกลบนี้ก่อนนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เป็นไฮบนนี้ สี่จุดหนึ่งสอง นะครับ ตรงนี้ สี่จุดหนึ่งแปด แล้วก็เป็นไฮนี้ สี่จุดสองสอง ตามลำดับ แต่ถ้าหลุดนะครับ หลุดลงมาแนวรับจะอยู่ที่ สามจุดแปดศูนย์ ถ้าย่ำย่ำแล้วไม่หลุดแล้วขึ้นต่อได้ก็ต้านก็ตามนี้ครับ สามจุดเก้าศูนย์ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด แนวรับถัดไปก็ตรงนี้ ตรงนี้ใกล้เคียงกันเอากรอบล่างเลย สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับ นะครับ ตามนี้ครับ ไอ อาร์ พี ซี ตัวต่อไป อาร์ เอส อาร์ เอส สวยครับวันนี้ ยก high ยก low ขึ้นแท่งยาวปี๊ด ตรงนี้มี high เก่าอยู่ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ตอนนี้ปิดที่ ยี่สิบห้า ก็ break high ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ดังนั้นแนวรับแรกที่จะเจอก็คือ ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ ตรงนี้ครับ ถ้าไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดแล้วไปต่อได้ แนวต้านที่จะไปต่อก็ตรงนี้เลยครับ ยี่สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดกลับลงมาแนวรับแรกที่จะเจอคือ ยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ แล้วก็รับถัดไปที่ ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ผ่านมาได้นิดนึงแล้วนะครับ ก็ก็ลุ้นได้นะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบห้า โอเค ตรงนี้ก็ลุ้นดูว่าถ้าไม่หลุด ยี่สิบสี่จุดเก้าศูนย์ จะไปถึง ยี่สิบหก บาทได้ ถ้าผ่าน ยี่สิบหก บาทนะครับ ถ้าผ่าน ยี่สิบหก บาทต้านถัดไปก็จะเป็น ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็น ยี่สิบแปด แล้วก็ไป ยี่สิบเก้า ครับผม ตามนี้เลยครับ นะครับลุ้นลุ้นยาวๆครับลุ้นยาวๆ อาร์ เอส ไอ ยังต่ำอยู่ ยังยังมีพื้นที่ให้วิ่งนะครับ กว่าจะ overbought อาร์ เอส ตัวต่อไป อิชิ โอ้ แจมแจม อิชิวันนี้ก็ทำราคา break high สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่ที่ สิบสามจุดสองศูนย์ ก็ตอนนี้แนวรับที่ใกล้ที่สุดคือ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ตรงนี้นะครับ แนวรับถัดลงมาก็จะเป็นตรงนี้ครับ สิบสองจุดแปดศูนย์ ถ้าหลุด สิบสองจุดแปดศูนย์ อีกทีก็นี่เลยครับ สิบสองจุดสี่ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าไม่หลุด สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ แล้วขึ้นไปได้นะครับ แนวต้านแรกที่จะเจอคือแก็บตรงนี้ครับ สิบสามจุดสามศูนย์ แล้วก็ไปที่ สิบสามจุดหกศูนย์ แก็บบนตรงนี้ครับ สิบสามจุดเก้าศูนย์ ผ่านนี้ได้ก็ไปไฮเก่าเลยครับ สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ เลย อาร์ เอส ไอ หกสิบเอ็ด โอเคครับ พรุ่งนี้ก็ลุ้นว่ากรอบนี้นะครับ เลือกทาง สิบสามจุดหนึ่ง กับ สิบสามจุดสาม ครับ ถ้าหลุดจุดหนึ่งมาก็นี่ครับ สิบสองจุดแปด แล้วก็ สิบสองจุดสี่ แต่ถ้าผ่าน สิบสามจุดสาม ขึ้นไปได้ก็ สิบสามจุดหก สิบสามจุดเก้า สิบสี่จุดเจ็ด ลุ้นยาวๆไปเลยครับผม อิชิ ตัวต่อไป เอส เอ เค สัก โอ้ สักนี่โหดร้ายมากนะครับ ทุบสเละเทะเลย ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับนโยบายอะไรด้วยนะครับ ก็ไม่ว่ากันตรงนี้ แนวรับเดิมที่เคยทำไว้ก็บริเวณนี้นะครับ สิบจุดสี่ศูนย์ ตอนนี้ก็หลุดลงมาแล้วนะครับ ก็กลายเป็นแนวต้านนะครับ สิบจุดสี่ศูนย์ อ่า สำหรับแนวรับถัดไปก็บริเวณนี้ครับ เก้าจุดห้าห้า นะครับ ก็รอดูนะครับพรุ่งนี้จะเอายังไงกัน ก็ จะกลับผ่าน สิบจุดสี่ศูนย์ ขึ้นไปได้ ถ้าผ่านขึ้นไปได้แนวต้านแรกที่จะเจอก็ตรงนี้เลยครับ สิบจุดแปดศูนย์ แล้วก็เป็น สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ไปนู่นเลยครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เลยลุ้นยาวๆไปเลยนะครับ แต่ถ้าหลุดก็นี่นะครับ ไม่มีของก็อย่าเพิ่งเข้าไปครับ รอจังหวะให้เขาย่ำฐานให้เรียบร้อยสร้างฐานใหม่ แล้วค่อยว่ากันครับผม สักครับ ตัวต่อไป คัมเวล โอ้ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พุ่งปี๊ดไปอย่างนี้ อาร์ เอส ไอ เก้าสิบเอ็ด แล้ว ไม่มีของก็อย่าไปยุ่งนะครับ ปล่อยเข้าไปเห็นได้ว่าเนี่ยลากขึ้นมาแล้วก็มีแรงขายลงมาทิ้งไส้ไว้แล้ว นะครับ พรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่ย่อต่อได้นะครับ ตัวนี้ก็ใครที่มีของอยู่ก็หาจังหวะ take profit ออกมานะครับ ส่วนใครที่ไม่มีของก็อย่าเพิ่งเข้าไปยุ่งนะครับ รอให้เขา จบ เรื่องการย่อเรื่องการขายของอะไรกันให้เสร็จก่อน อาร์ เอส ไอ เก้าสิบเอ็ด ที่มันมันไกลเกินไปแล้วนะครับ เข้าไปเสี่ยงต่อการติดดอยได้นะครับผม คัมเวลครับ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย เจ ดับเบิลยู ดี เจ ดับเบิลยู ดี ก็ตรงนี้ขอใช้โดจิตัวนี้เป็น High กับ Low เลยกันครับ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ อ่า สิบสองจุดห้าศูนย์ วันนี้ปิดที่ สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็รอดูว่าพรุ่งนี้นะครับ จะเลือกทางเป็นทางไหนนะครับ ถ้าเลือกลงนะครับ แนวรับถัดไปก็ สิบสองจุดสองศูนย์ แต่ถ้าลงอีกก็ปล่อยครับ ส่วนถ้าเลือกขึ้นนะครับ แนวต้าน สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าผ่านได้ก็จะไปที่ สิบสามจุดสี่ศูนย์ แล้วก็เป็นนี่นะครับ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ก็กรอบนี้ครับสำหรับ เจ ดับเบิลยู ดี ครับก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับหุ้นที่เพื่อนๆแนะนำกันเข้ามานะครับ กรอบการเล่นเป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมทั้งในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานบริษัทข้อมูล การดำเนินกิจการหรือว่าภาวะ เศรษฐกิจภาวะบ้านเมืองที่อาจจะส่งผลกระทบต่อหุ้นแต่ละตัวนั้นๆนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็สามารถเอามาเป็นข้อมูลประกอบซึ่งกันและกันเพื่อใช้ ในการพิจารณาเข้าซื้อหรือขายหุ้นที่ถืออยู่นะครับ เพื่อที่จะ เป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ในการหาจังหวะเล่นได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กด แชร์แบ่งปันไปให้เพื่อนคนอื่นได้รับชมกันนะครับ จะได้เป็นข้อมูลให้ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปที่ไข่นุ้ยจะทำลงมาให้ในช่องมองหุ้นกับไข่นุ้ยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็โชคดีทุกท่านครับผมขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ